10 ปลาทะเลเนื้อดีคู่ครัวไทย หลังจากรู้จักปลาน้ำจืดเนื้อดีกันไปแล้ว วันนี้ลองมาดูปลาทะเลเนื้อดีรสชาติเด็ดที่นิยมสรรหามารับประทานกันบ้างนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง ตรงใจหรือเปล่า โดยขอหยิบยกมา 10 อันดับที่หากินได้ง่าย ราคาไม่สูงมาก จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ อันดับที่ 10 ปลากระเบน ปลากระบาง พบได้ทั้งน้ำจืดสนิท น้ำกร่อยและทะเล มีรูปร่างแบนราบ เป็นปลาที่มนุษย์ผูกพันมาตั้งแต่อดีต ด้วยการใช้เนื้อในการรับประทาน นอกจากนี้ยังมีกระเบนพันธุ์เล็กที่นิยมเช่นกัน คือปลากระบาง หรือปลากระเบนจมูกแหลม นิยมนำปลากระเบนเหล่านี้ไปปรุงเป็นเมนูต่างๆ เช่น ผัดเผ็ด ผัดขี้เมา ผัดฉ่า แกงป่า ย่าง ต้น อันดับที่ 9 ปลาน้ำดอกไม้หรือปลาสาก ปลาน้ำดอกไม้หรือปลาสากมีลักษณะโดยรวมคือ มีลำตัวค่อนข้างกลมยาว หัวแหลม ปากกว้าง กรามล่างยื่นยาวกว่ากรามบน มีฟันแหลมคมแข็งแรง ตาโต พื้นลำตัวมีสีแตกต่างกันแล้วแต่ชนิด ทั้งสีน้ำตาลอมเหลือง หรือลายบ้างขวางลำตัวเป็นท่อนๆ หรือบางชนิดก็เป็นแต้มจุด เป็นปลาเศรษฐกิจที่มีความสำคัญ ด้วยนิยมบริโภคและซื้อขายกันในตลาดสด เมนูเด็ดๆ เช่น ปลาสากทอดน้ำปลา แกงป่าปลาสาก ทำน้ำยาขนมจีน ห่อหมก เป็นต้น อันดับที่ 8 ปลาอังเกย ปลาอังเกยหรือปลากระพงทอง เป็นปลาที่อยู่ในตระกูลปลากระพง เนื้อขาวละเอียดและมีความมัน เหมาะสำหรับนึ่งหรือแกงส้ม เป็นที่นิยมของผู้บริโภค ทั้งในและนอกประเทศ เช่น มาเลเซีย ฮ่องกง และจีน เนื้อแน่นรสชาติดี มีกรดไขมันกลุ่มโอเมก้า 3 สูง สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู เช่น นึ่งซีอิ๊ว ต้มยำ แกงส้ม ทอดกระเทียม ลวกจิ้ม และซาซิมิ เป็นต้น อันดับที่ 7 ปลาเก๋า ปลาเก๋าเป็นปลาทะเลมีหลายชนิด จัดอยู่ในวงย่อยปลากระรัง หรือวงย่อยปลาเก๋า เป็นปลาที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ โดยนิยมนำมาบริโภค เนื้อของมันนั้นมีความนุ่มอร่อย ทำได้หลายเมนู เช่น ต้มยำปลาเก๋า ปลาเก๋านึ่งมะนาว ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว ปลาเก๋าราดพริก เป็นต้น อันดับที่ 6 ปลากระพงขาว ปลากระพงขาวเป็นปลาทะเลชนิดหนึ่งที่สามารถปรับตัวให้อยู่ในน้ำจืดน้ำกร่อยได้ เป็นปลาเศรษฐกิจที่กรมประมงส่งเสริมให้เลี้ยง เนื้อมีรสชาติดี นำมาประกอบอาหารได้หลายประเภท ถือเป็นชนิดปลาที่นิยมรับประทานกัน เมนูที่นิยมก็เช่น แปะซะ นึ่งบ๊วย นึ่งมะนาว ทอดน้ำปลา เป็นต้น อันดับที่ 5 ปลาสำลี ปลาสำลีหรือปลาช่อลำดวน เป็นปลาทะเลในวงปลากระดูกแข็งชนิดหนึ่ง มีความแตกต่างจากปลาหางแข็งชนิดและสกุลอื่นๆ ตรงที่ไม่มีเกล็ดแข็งบนเส้นข้างตัวตอนปลาย ลำตัวค่อนข้างยาว ปลายจะงอยปากมน ส่วนหัวโค้งนูน พบกระจายพันธุ์ในเขตร้อนและเขตอบอุ่นทั่วโลก ในเขตน่านน้ำไทยพบได้ทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน นิยมบริโภคกันอย่างแพร่หลาย เมนูเด็ดๆก็เช่น ปลาสำลีทอดน้ำปลา ปลาสำลีทอดราดน้ำยำมะม่วง ปลาสำลีราดพริก ปลาสำลีย่างเป็นต้น อันดับที่ 4 ปลากระพงแดง ปลาในวงปลากระพงแดงนั้นถือว่าเป็นปลาที่มีเนื้อรสชาติอร่อย นิยมบริโภคเป็นปลาเศรษฐกิจ ทั้งกระพงแดงที่อาศัยอยู่ในทะเลหรือมหาสมุทร และปลากระพงแดงป่าชายเลน ที่สามารถอาศัยอยู่ในน้ำกร่อยหรือน้ำจืดได้ เมนูเด็ดๆก็เช่น ปลากระพงแดงนึ่งซีอิ๊ว ปลากระพงแดงทอดน้ำปลา ปลากระพงแดงราดพริก เป็นต้น อันดับที่ 3 ปลาจาระเม็ดขาว ปลาจาระเม็ดขาวมีรูปร่างป้อมสั้น เกือบเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ลำตัวแบนข้างมาก พบได้ทั้งในฝั่งอ่าวไทยและบริเวณหมู่เกาะอ่างทอง มีอยู่ชุกชุม รวมถึงฝั่งทะเลอันดามันด้วย มีชื่ออื่นๆว่า ปลาแปะเซียในภาษาจีนแต้จิ๋ว เป็นปลาเศรษฐกิจที่สำคัญอีกชนิดหนึ่ง สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลาย เช่น นึ่ง นึ่งบ๊วย นึ่งซีอิ๊ว หรือทอด เป็นต้น อันดับที่ 2 ปลาอินทรี ปลาอินทรีมีรูปร่างโดยรวมคือ มีลำตัวแบนข้างเรียวยาว ทอดหางกิ่ว ปลายหางเว้าเป็นแฉกลึก ส่วนหัวและปลายปากแหลม เป็นปลาเศรษฐกิจที่สำคัญอีกชนิดหนึ่ง โดยในประเทศไทยนั้นนิยมนำมาทอดหรือทำเป็นปลาเค็ม เมนูเด็ดเช่น ปลาอินทรีทอดน้ำปลา ห่อหมกปลาอินทรี ปลาอินทรีผัดขึ้นฉ่าย ปลาอินทรีเค็ม เป็นต้น อันดับที่ 1 ปลาทู ปลาทูเป็นปลาแมคเคอเรลชนิดหนึ่งในวงปลาอินทรีโดยเป็นชนิดที่ชาวไทยนิยมบริโภคมากที่สุด ปลาทูนั้นมีลำตัวแป้นยาวเพรียว ตาโตปากกว้าง จะงอยปากจะแหลม เกล็ดเล็กละเอียด มีม่านตาเป็นเยื่อไขมัน นับเป็นปลาที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในอาหารไทย มีการนำปลาทูมาปรุงเป็นอาหารมาช้านาน ทั้งนึ่ง ทอด ต้มยำ หรือทำน้ำพริกปลาทู ในประเทศไทยนั้นแหล่งที่ได้ชื่อว่ามีปลาทูชุกชุม และรสชาติอร่อยแห่งหนึ่งก็คือ พื้นที่อ่าวกรุงเทพหรืออ่าวไทยตอนใน เมื่อชาวประมงจับปลาทูได้ มักนำขึ้นฝั่งมาจำหน่าย ในอำเภอเมืองสมุทรสงคราม ปลาทูจากที่นี่จะมีชื่อเรียกว่าปลาทูแม่กลอง ส่วนหน้ามีลักษณะเป็นสามเหลี่ยม ลำตัวสั้นแบน สีเงินหรืออมเขียว ตาดำ เนื้อแน่นแต่นุ่ม เมื่อกดลงไปที่ตัวปลา เนื้อปลาจะกลับคืนสภาพเดิม ไม่บุ๋มลงไปตามรอยแรงกด รวมทั้งมีเอกลักษณ์สำคัญที่เรียกว่า หน้างอคอหัก ครับ เหล่านี้ก็เป็น 10 ปลาทะเลที่นิยมนำมาทำเป็นเมนูกับข้าวคู่ครัวไทย โดยเป็นเพียงบางส่วนที่หยิบยกมา ยังมีอีกหลายๆ ชนิดที่ยังไม่ได้พูดถึง สามารถแชร์ แบ่งปันปลาทะเลที่คุณชอบ ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ